ประดิษฐ์การ์ดวันพ่อ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูตองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูตองจะพาเด็กๆไปทำการ์ดวันพ่อกันค่ะ ทำการ์ดวันพ่อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำการ์ดวันพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรค่ะ และสีนะคะ เด็กๆ เด็กๆนำใบงานแผ่นนี้ออกมาได้เลยนะคะ ขั้นแรกให้เด็กๆระบายสีก่อนนะคะ ระบายสีให้สวยงามค่ะ จากนั้นนะคะ พอเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะสอนเขียนคำว่าหนูรักพ่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนหนูรักพ่อตรงนี้นะคะ หนูจะมี ตัวพยัญชนะภาษาไทยหอหีบค่ะ เด็กๆเขียนหอหีบลงไปนะคะ หอ เสร็จแล้ว นอหนูค่ะ นอ สระอูค่ะ อันนี้อ่านว่าหนู ต่อไปค่ะ รัก จะมีพยัญชนะตัวรอเรือค่ะ ไม้หันอากาศ กอไก่ อ่า คำนี้อ่านว่ารักนะคะ และสุดท้ายคำว่าพ่อจะมีพยัญชนะภาษาไทยพอพานค่ะ ออ่าง แล้วก็ไม้เอกค่ะ พออพอไม่เอกพ่อ หนูรักพ่อนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำนี้ลงไปด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆตัดตามรอยนะคะ ตัดตามรอยขอบนะคะ เดี๋ยวดูคุณครูนะคะ ให้เด็กๆตัดตามรอยขอบก่อนนะคะ ตัดอย่างระมัดระวังค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆตัดเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ไม่ตัดนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆพับตรงตัวคุณพ่อเข้าไปก่อนนะคะ พับไปก่อนนะคะ ตามรอย นะคะ คุณพ่อด้านนี้ด้วยค่ะ พับเข้ามานะคะ พับมาก่อนเลย นะคะ จากนั้นให้เด็กๆพับรอยตรงนี้เข้ามาเลยนะคะ พับเข้ามาเลยค่ะ พับเข้ามาเลยนะคะ ข้างนี้ด้วยค่ะ อ่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวคุณพ่อ อุ้มเด็กๆอยู่ด้านนี้นะคะ พอเปิดมาค่ะ ก็จะเป็นคำว่า Love Dad นะคะ คำนี้อ่านว่า love คำนี้อ่านว่า dad love dad แปลว่าหนูรักพ่อหรือรักพ่อนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วการ์ดวันพ่อของเรานะคะ อ่ะจะสวยหรือไม่สวยอยู่ที่การระบายสีของเด็กๆและการตัดของเด็กๆด้วยนะคะ การ์ดวันพ่อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนำไปมอบให้คุณพ่อและบอกรักพ่อนะคะ แต่ความจริงแล้วเรารักพ่อได้ทุกวันนะคะ และเราแสดงความรักกันทุกวันค่ะ การ์ดวันพ่อของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำไปมอบให้กับคุณพ่อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ